สบายเนาะคามอยู่ในเฮือน จะมาตึกแต่เช้าๆนี่ บ่นาวบ่เตอ มากินบ่ปลาซิว จะมากินปลายังซะ
กินแต่ปลาหน่อย
กินได้แต่ปลาหน่อยนาวบ่ เฮากันสารเนาะพี่น้อง เขาก็เจ็บแมวคือกันบัดถึกเนาะ คัดถึกบ่สิเรื่อยๆกะพอได้อยู่แล้ว
ก่อนอื่นหมดเฮาก็สิมาทาสีรองพื้น
ตอนนี้พอที่ได้เพิ่นก็ทา อ่างยังก็พอ
ล้างมือล้างมือ
อ่างล้างมือเนาะ กราบสวัสดี FC มาสุขูสุคนเนาะว่าอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกแห้งๆหรือว่าฝนตกหนักเนาะพี่น้องแสดงว่าสิไปถ่ายคลิปแถวนอกอะ คือสิไปถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีทาสีโต๊ะเนาะ <laughs> มื้อนี้แสดงสิทาสีโต๊ะสีตังเนาะ บ่แม่นสีโต๊ะนะเนาะพี่น้องสีตังเนาะ ก่อนสิทาสีกะแสดงสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำในกลางนานะพี่น้องหน้าผักหวยแสดงนะพี่น้องน้ำหลายๆคือว่า ฝนตกมันมือมันคืนนะพี่น้องเนาะ ไปใส่ก็บ่ได้ เมื่อแสดงก็ยังทันได้เอาออกนะพี่น้อง <laughs> ฝนตกยังสิไปปลูกให้ได้ไปปลูกก็มันบ่กินนะพี่น้องก็เลยว่าให้มันอยู่ในนี้ก่อนถ้าฝนเซาน้อยหนึ่งจังสิเอาออกไปปลูกอีกเนาะพี่น้องแล้วก็สิหาหญ้ามาให้มันกินออกเทื่อเด้เนาะพี่น้องออกเทื่อก็ต้องกางคันจอเนาะพี่น้องถ้าบ่กางนี่เปียกเลยนี่
ตอนนี้
นี่เนาะพี่น้อง นี่ <laughs> ฝนตกมันเหมือนมันคืนเนาะพี่น้องน้ำเริ่มมานะ น้ำก็ไหลเนาะพี่น้องถ้าตกอีกว่าสิจัก 2-3 มื้อนี่ น้ำนี่ขึ้นมาฮอดเฮือนแสดงเพิ่นบ่จัก ทางพุ่นก็เขาเจ้าก็ตึกสะดุ้งเนาะพี่น้องแสดงสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะว่าได้หรือบ่ น้ำนี่ก็ไหลมาแต่เทิงพุ่นพี่น้องไหลแต่ไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็ไหลลงมาไหลลงมาก็พอดีว่าในนี้มันก็เป็นอย่างคือห้วยเนาะพี่น้อง มันเป็นอย่างคือห้วยมันเป็นหัวเนาะพี่น้อง แล้วก็มันเป็นโสนะคะมันก็เป็นน้องกระทอเนาะพี่น้อง ปกติลุงแสดงเพิ่นสิมาเฮ็ดตอนนะพี่น้อง แต่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าฝนมาหากะตกเนาะ ถ้าฝนตกเรื่อยๆนี่ลุงแสดงมาเฮ็ดตอนเลยนี่ นี่ <laughs> ตอนนี้ก็ออกแต่เฮือนแล้วเนาะพี่น้อง น้ำก็หลายๆ ถ้าฝนตกอีก 2-3 มื้อนี่แบบน้ำมันนี่ก็ไหลลงหลุมไหลลงหลุมแล้วก็มันก็เริ่มอยู่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ขึ้นมาแล้วก็เริ่มสิเห็นน้ำแกงขึ้นมาแล้ว ตอนนี้หาทั้งลมทั้งฝนเนาะพี่น้อง <laughs> อากาศกะหนาวอีหลีอะลอ ฝนตก ฝนตกแล้วก็เริ่มฮอดยามฝนแล้วเนาะพี่น้อง แต่แคมทางกะสิมีแต่กกบักพริกพีเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำมันแห้งๆ โอ้ ทางหน้ากะเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง ยังบ่ไค
เก็บข้าม
<laughs> สบายเนาะ คามอยู่ในเฮือน
โอ้เนี่ย
<laughs> บ่ได้ตึกสะดุ้งบ่เจ้า
บ่
<laughs>
หาว แมงบ่ใช่กันบ่
เราไปนั่นเด้ เราไปบ้านห้วยม่วงหั้นเด้ คาม เจ้าเก็บเบิ่งได้นี่คามนี่ ตัวแสนี่ เข้าเบิ่งนี่เด้อ <laughs> มีฮอดผักเนาะในนี่หั้นเนาะ
เก็บแต่เช้ากู วานหันน้อยลายหนึ่งทางขนาดไกเต้
เริ่มเซาะข่าวเซาะข่าวแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นกะแช่คาม แล้วกะ เพิ่นกะหลังจากที่แช่แล้วกะได้น้ำคามเนาะพี่น้อง เพิ่นกะสิเฮ็ดเสื่อย้อมน้ำคาม เพิ่นย้อมขายกะแพงๆ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคามแท้เนาะ มันบ่แม่นสีเคมี ถ้าสีเคมีน่ะ เวลามันย้อมเสื้อนะ ราคามันสิถูกเนาะพี่น้อง แต่นี่ราคาแพง ราคาเป็นโตหนึ่งแสน แสนปลายเนาะพี่น้อง เพิ่นกะเก็บคาม เจ้าบ่ได้ไปเก็บบ่อยู่สวนหั้น
มาแม่
มาแล้ว
ไปแต่เช้า แม่เต็ม
ฮะ ถ้าน้ำแห้งเลยเนาะ
มื้อนี้น้ำ มื้อนี้และน้ำมากหลายแต่ฝนตก
แม่น มื้อนี้น้ำมากหลาย ปกติฝนตกจั่งซี้มันสิบ่หลายเนาะ
ว่าแต่เก่าฝนตกแฮงเก่า มันบ่ได้อันนั้น
มันบ่ได้หลายปานนี้ แห้งอะลิ
คือว่าฝนแห้ง
แม่นแล้ว มันตกตั้งแต่วานนี้เนาะ จนมื้อนี้ตกมื้อคืน
ตกมาหัน
ตอนนี้ป้าเพิ่นกะเก็บคามเนาะพี่น้อง หนาวเนาะ ฝนตกหั้นเนาะ ฝนตกอาจสิต้องเหมาะแก่การนอนแล้วนี่ <laughs> โอ้ย เขาเจ้าสิไปแล้วพี่น้อง <laughs> ได้บ่ปะโก้ ขึ้นมาพี้เถอะ ขึ้นมาพี้เตอ จะมาตึกแต่เช้าๆ นี่ บ่หนาวบ่เตอ ขึ้นมากลางเขาเจ้าพี้มา มา จะปากแหละ
ชุดหนึ่งแหละ
ชุดหนึ่งแหละ เพราะบ่หนาวหาจนสั่น ขึ้นมาเทิงพี้ กลางเขาเจ้าพี้ อ๋อ บ่ถืกบัดบ่เนาะ
เอาขึ้นรถลูก
เอาขึ้นมาหล่น พุ่นพุ่นบุขึ้นมาแล้วพู
ท่านได้เตอเว้ยมาคนนี้ฮัน มึงจะเห็นกูสินะ
มาพี่มาเขาก็จองน้องเอ๋ยพี่เอออยู่ทั้งพี่เออ
ดูกูดูคนให้มัน
องศานี่จะตึกกระถือกอยู่ว่าบโก้ ถือกอยู่ว่าองศานี่
เข้า
นี่น้องเกินทอคือสิตึกลายเนาะทางผู้
เฮ้ย
ถือกบ่
วันละโต้ชนโต้แล้ว
มันกะบาดมาบาดบ่มาเนาะ เรือมันกำลังพ่นกำลังตกแล้วมันบ่มีป่าบ่ เจ้าก็ได้อยู่บ่ปลาใหญ่แบบตึกนี่
แล้วก็ได้ช่องโต้จักบ่ได้ก็มีโต้
มันยังบ่มีปลา แม่เปรมนี่คือสิไปตึกอยู่หัวเลยเนาะ
ไปเลยแล้ว
แซ่บอยู่ดอกปลายามนี่ กินตำอิด แซ่บฮะปลายัง
ป้าไหน
ปลาบ่ได้ปลาใหญ่จะมากินบ่ปลาซิว จะมากินปลายังซะ
กินแต่ป้าหน่อย
กินได้แต่ปลาน้อยคนน้อยแล้วกินปลาน้อย <laughs> หนาวบ่ <laughs> เฮากันสั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่หนาว ไอ้นายไปไสล่ะ
เพื่อน
คือบ่อยู่เรือน บ่หนาวบ่มาหาแม่เฒ่านี่ อือ มีแต่ศพมา <laughs> เพิ่นหนาว <laughs> หนาวก็บ่ยอมรับว่าหนาว
เอ้า ไม่ยากเลย
นาย
ชุดนึงแล้วนี่
ในเมื่อเลย
เอาไปโหลดหันเมื่อ
หนาว มานอนอยู่เรือนพู้น เขาก็เจ็บแอวคือกันบัดถูกเนาะ คันถูกว่าสิเรื่อยๆก็พอได้อยู่ดอก ถ้าย่อบ่ได้แล้วบ่เห็นย่อบ่ได้บ่เห็นแล้วอยากเมือแล้วนี่ อีแม่ก็คันมีสะดุ้งก็เพิ่นคือสิมาอยู่ดอก
กูกับขั้นตรงนี้
เออเราก็บ่มีคัน วานนี้ว่าสิเข้าบ้านไปหาซื้อไม้ไผ่ผัดฝนตกแล้วก็บ่ได้ไปซะ ดินกะเจือนเลย บัดนี้กะสิเมือทาสีตั่งเนาะพี่น้อง หลังจากที่มาเบิ่งปาโก้เพิ่นตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง แม่บุญทองสิไปไส <laughs> นี่พี่น้อง หลังจากที่มาแต่เบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งกะมาแวะหยอกหลานกันเนาะ ก่อนเมือทาสี บุญทอง บุญทอง แนมกล้องล่ะ แนมกล้อง แนมกล้อง <laughs> หลานน้อยบ่แนมเนาะพี่น้อง เพิ่นเห็นไมค์แล้วก็หลิ้นไมค์ อ้า เยี่ยม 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 เพิ่นบ่ยิ้มเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเข้ากล้องนำสาวแดน <laughs> บ่อยากยิ้มบ่ได้ ถ้าเข้ากับแม่ได้หยอกก็มา ตาติ่งหน่อย ตาติ่งหน่อย อ้าย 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 อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง โชค หุ่น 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 เพิ่นอยู่กับตู้เงาะเนาะพี่น้อง
ก่อนอื่นหมดเฮากะสิมาทาสีฮองพื้นเนาะ หรือว่ามาลงสีฮองพื้นเนาะพี่น้อง เฮากะสิทา ทา ทาไปให้มันทั่วเนาะพี่น้อง สาวแดนกะทาครั้งแรกเนาะพี่น้อง ทำอิดนะสาวแดนใส่ไมค์แล้วกะสาวแดนเสียบบ่แน่นเนาะพี่น้อง แล้วกะมันบ่ได้ยินเสียง
หลังจากที่เฮาทาสีมานาเผือกแล้วเนาะ ทางเทิงแล้ว เฮาก็สิมาทาสีในนี้เนาะ ทางลุ่ม
ทาสีฮองพื้นเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ทาฮองพื้นเวลาไปทาสีอื่นมันสิบ่จับ แล้วมันก็สิเป็นกะโหลกกะเหลกเนาะพี่น้อง เอาทาเนาะพี่น้อง แล้วก็มาทาเนาะพี่น้อง ทาแถวอยู่นี่ ลองทาเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ <laughs> สะแดนเปลี่ยนด้นทา สะแดนเปลี่ยนด้น บ่แม่น ด้นเปลี่ยนสะแดนทาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็สิทาเนาะ เอาทา ทาทางเทิงหั้นน่ะ <laughs> มาเบิ่งของเอื้อยกับของน้องเนาะ สิต่างกันส่ำใด โดนว่าแต่ลงก็ทาเป็นแล้วเนาะพี่น้อง ทาไปเลยเนาะพี่น้อง ทาสีฮองพื้นบ่จำเป็นต้องทาหนาก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังสิไปแต้มหน้าอยู่ ทาไปเรื่อยๆ ทาลายลงไป ม่วนบ่ด้น
ม่วนอยู่
<laughs> ม่วนอยู่ ขอแสดงเพิ่นก็ทา <laughs> อ่างหยังก็พอ
ล้างมือ ล้างมือ
อ่างล้างมือเนาะพี่น้อง
เนาะ สำหรับตั้งแถวร้านอาหาร
เหมาะสำหรับตั้งแถวร้านอาหารเนาะพี่น้อง ในนี้จะไปถอดแล้วก็มุงตัวโยกขึ้นมาฮะ
มันล้างมือ น้ำเสียลงไปในน้ำล้างมือ
อ๋อ
ถอดลงไปนี่ก็มันออกมานี่
เอา มีท่ออยู่บ่ในนี้ เอาแพทาเนาะ บ่ได้เอาแป้งทา พอสะแดนเพิ่นก็บ่ได้เฮียนเนาะพี่น้อง เฮ็ดโต๊ะนี่กะเพิ่นเบิ่งในนั้น เพิ่นบ่ได้ไปเฮียนดอก เพิ่นเบิ่งในยูทูบ เบิ่งวิธีเฮ็ด แล้วก็เพิ่นก็มาลองเฮ็ดเนาะพี่น้อง
เนาะ งามอะไรมัน
ทาสีเปลือกมันอีกยังบ่ได้
เดี๋ยวทาสีเปลือกอีกเอาสีขาวมาเฮ็ดสีเปลือกมันเหลือสีหยัง
ผสม สีดำสีอันนี้สีดำแดง
เออเอาสีดำมาเฮ็ด อันนี้เฮ็ดอ่างล้างมือเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตังแล้วยังบ่ทันได้ทาแล้วคนละหมูดที่พอเรือหมูดเดียวกัน เออหมูดเดียวกันเนาะ ไปติดตั้งต่อใหม่นะพี่น้อง
แบบบ่ได้ แบบบ่ได้มีทอแบบบ่ได้ใช้ตู้โย่นะมันนะ
นี่พอแสดงกับสาธิตนะพี่น้อง
แบบง่ายๆอันนี้
เก็บ
ย่อตุกน้ำมันมาตั้งนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นแล้วก็ล่าง
อืม
มันต้นมันก็สิ มันบ่ได้เจาะบ่น้ำเสียต่อตัวโยกแล้วมันตัวนี้มันได้แล้วก็ไล่ไปอันนี้
เออ เออ มีสองแบบเนาะจะเห็นเนาะ
อันนี้แหละ
แบบใส่ทอก็มีอันนี้เป็นแบบใส่ทอเนาะพี่น้อง
มากอะหาหันกรอบเสร็จนั่นเองแล้วก็
หั่นก่อนแล้วก็เปงเปงแล้วก็ล้าง
ล้างมือ น้ำประปาต่อมาทีนี้ มีแผ่นมันก็ต่อมันนี่
เออ เอ้ยมีท่อแบบน้ำท่อน้ำประปาแล้วก็ต่อที่นี่แล้วก็ใส่ก๊อกอันนี้แล้วก็ล้างเนาะพี่น้อง
ถึงมันนี่ใส่กรอกล้าง ล้างนี่แล้วก็น้ำเสียมันก็
น้ำเสียมันก็ไหลออกทางหลุมอีก
ไหลนี่แล้วก็ต่อตัวโยกออกมานี่
นี่ก็เป็นแบบเก่าหั้นแหละแบบโตพอแสดงทาซีมได้เนาะพี่น้อง
นี่แบบ
บ่มีตัวโยแบบล้างมือแบบใส่กระตุกเนาะ
อันนี้แบบใส่ตุ๊กน้ำสะอาดตั้งใส่
ใส่ตุกน้ำสะอาด
แบบง่ายๆตัวนี้
อันนี้ก็เป็นแบบ ตุกน้ำสะอาดคือกันนะพี่น้องตัวนี้ค่ะแบบตัวโยตัวนี้
ก็ต่อคือกันคือ
ต่อตัวโยค่ะ
มันนี่โหต่อมันนะในนี้
ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นสาธิตนะพี่น้องเพิ่นผสมสี แล้วเพิ่นก็สิเป็นเต้าดอกไม้เพราะว่าแสดงเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง บ่ได้แสดงสิเฮ็ดคลิป ปลูก ดอกไม้นะพี่น้อง
แต่ก็นั่ง
เต้าดอกไม้พี่น้อง
แล้วก็
มีหลายแบบ แบบน้อยแล้วก็แบบส่ำกลางแบบใหญ่นะพี่น้องแบบใหญ่ แบบน้อยแบบกลางส่ำกลางอันนี้แบบน้อย ไว้ปลูกแบบว่าปลูกต้นกระบองเพชรหรือว่าดอกไม้ต่างๆแบบ เริ่มมักปลูกดอกไว้ได้ก็ปลูกซะเนาะพี่น้องยังค่ะเดี๋ยวจะมาดูให้มันเข้ากัน
อะไรจะมาเชื่อมเงาอีก
เออยังสิเคลือบเงาอยู่เนาะพี่น้อง สีเคลือบเงาค่ะ กินแห้งๆพี่น้อง
800 บาท700 บาท
800 บาทเนาะสีเคลือบเงา
ทามันแห้งจังนั้นก็เอาเคลือบเงามาเคลือบ
ทาเสร็จแล้วก็บ่ได้เอาเคลือบเงามาเคลือบเนาะพี่น้อง แล้วมันก็เงางาม แบบลางคนมาเขาเจ้าก็เห็นว่า เอ๊ะ วะ เฮ็ดตั่งนะบ่วะ เอาตอไม้มาเฮ็ดอีหลีนี่ ที่แท้บ่แม่นเนาะพี่น้อง เอาปูนเฮ็ด ลางคนก็บ่คิดว่าเอาปูนเฮ็ด ลางคนก็คิดว่าไม้เลย ที่แท้บ่แม่น
ปวกงงเนี่ยมันเห็นมันว่าไม้มันกินได้
หาอิหยังเกาะ
เนาะปวกงง
ปวกงง เวลามันเห็นมันว่าไม้แล้วกินบ่ได้ติ เบิ่งไปเบิ่งมาคือดินด่าง ยังไปใส่สีเขียวเงายังเหลื่อมคักคัก ไปใส่สีเขียวเงา โอ้ย งามเลย นี่ก็สิเป็นตั่งพ่อสะแดนเฮ็ดนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหลายแบบ แบบมีอันอิงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นลองเฮ็ดซื่อๆเนาะพี่น้อง เพิ่นลองเฮ็ดตำอิดแล้วก็มันก็สิน้อยแหน่นี่ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดฮอบสองเนาะพี่น้อง ใหญ่ ต้องมีตั่งอิง เต็มโต๊ะเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้พ่อสะแดนเพิ่นเฮ็ดตำอิดเนาะพี่น้อง มันก็อยากบางแหน่ แนมเบิ่งคือบาง ที่แท้หนักๆพี่น้อง เป็นโต๊ะหมากโมเนาะพี่น้อง หรือว่าโต๊ะแตงโม ทางเพิ่นก็เป็นโต๊ะกะโหลเนาะพี่น้อง เวลากินซี้นดาดก็เอาเตาขึ้นไปแล้วก็ตั้งเลยได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดได้สองแบบเนาะ พ่อสะแดนเฮ็ด เอานี่ออกนี่ก็ได้พี่น้อง แต่สะแดนแกะบ่ได้ นี่เนาะ สะแดนแกะบ่ได้ซ้ำ ตอนนี้มันเป็นแกะออกก็ได้ แบบนั่งกินเบียร์ก็ได้เนาะพี่น้อง แบบหรือว่ากินน้ำต่างๆ แบบหมู่มาแล้วย่อพาข้าวขึ้นมาก็ได้ หรือว่าอยากกินซี้นดาดแล้วก็เอาเตาลงไปใส่ในนี้ แต่สะแดนแกะบ่ได้ ตอนเนี้ยเขาเจ้าเอามาจ่ายเงินแล้วเนาะพี่น้อง แต่เขาเจ้ายังบ่ทันได้มาเอาซ้ำ เขาเจ้าว่าให้อัดฮูไว้เนาะ ให้แล้วก็อัดไว้เนาะ เฮือน <laughs> สะแดนมีแต่โต๊ะตั่งเนาะพี่น้อง มันก็สิฮกๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ เพราะว่าแนมแล้วก็มีโต๊ะตั่ง บ่ได้เฮ็ดขาย บ่ได้ขายซ้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่งาม ทำอิดพ่อสะแดนลองเฮ็ดซื่อๆอันนี้นะ เฮ็ดแล้วก็ลองแบบลองทาสีเนาะ ลองทาสี ทาผิดทาถูกแล้วก็เอาเองเนาะ ตั่งก็บ่ได้ขายดอก เพราะว่ามันแตกแล้วพี่น้อง แล้วก็นั่งได้อยู่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปทาสีฮองพื้นตั่งก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากท่านผู้ชมไปติดตามตอนพ่อสะแดนเพิ่นทาสีเคลือบเงา หรือว่าทาสีลายไม้เนาะพี่น้อง หรือว่าแต้มหั้นแหละเนาะพี่น้อง ทำอิดว่าสิเฮ็ดคลิปเดียวแล้วก็ย้านมันยาวโพดเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเป็นสองคลิป สำหรับคลิปนี้ก็สะแดนก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย